สวัสดีครับมาเจอกับผมเช่นเคยครับน้าเป้หนึ่งเดียวช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและอยากทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มีเวลาว่างออกหมายครับแต่ก็ บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับฝนตกปล่อยๆเลยช่วงนี้ ก็ลองดูครับตีสองคนกับน้าเอิร์ธนะครับใครจะหมานกว่ากันวันนี้
สวัสดีครับ
รายงานตัวรายงานตัวไปชมกันเลยครับ
มีปลาอยู่ในนี้นะ
นะ
มีปลาอยู่ในนี้ กัดเนาะ
อยู่โลกเหรอ เฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้เอิร์ธหมานเนอะ
แต้มที่สอง โอ้เต็มปากเต็มคำเลย
ไหนมาโชว์หน่อยดิมาโชว์หน่อยดิเดินมาโชว์กล้องหน่อย มาแนะนำตัวกับกล้องหน่อย ดูนะเอิร์ธหมานครับนะเอิร์ธหมานแล้วสองแล้วแต้มสองแต้มแล้ว
นี่นะฮะ สองแต้มนะฮะ
แน่นอนแน่นอน
ครับจวดต่อ หินนี่ไหลเนาะ
โอ้บอกว่าแล้วฝนลินปล่อยๆอย่างนี้จังแล้วนะ มันชอบบรรยากาศอย่างนี้แล้วเนี่ย
กลับ เป็นตุ้มหมดเลยนะ
โดนแล้วโดนจนได้ครับ
เรียบร้อยครับ
เอ้าทำไมไม่ดิ้นล่ะ
อ้าว
เอ๊ะ เฮ้ยยังแต่ตัวเล็ก
โอ้ยพี่เบ้ตกใจเลย
<laughs> ยังแต่ตัวเล็กมาก มาลุ้นไซส์ครับมาลุ้นไซส์ มาลุ้นไซส์
อุ้ยได้อยู่จะซ้ำ
นี่ไงมาแล้วแต้มแรกครับ
เนี่ย
โอ้โหตาม